จ้าเอ๋ วันนี้มาเจอกับคุณครูแก่นนะคะ คุณครูแก่นมีกิจกรรมสนุกสนุกมา ให้เด็กๆทำคุณครูจะมาทดสอบทักษะการสังเกตของเด็กๆ ว่าเด็กๆมีทักษะในการสังเกต ดีเยี่ยมแค่ไหน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมนะคุณครูมีสิ่งนี้ เราไม่เอ่ยชื่อนะเด็กๆอาจจะรู้ว่าคืออะไร แต่เราจะให้สังเกตลักษณะนะคะ อะไรเอ่ยลักษณะดูก่อนเลยมีเอาเริ่มจากสีมีสีอะไรบ้างคะมีสีแดง สีขาว สีอะไรคะ สีเหลือง สีเขียวใช่ไหมคะแล้วก็มีสีดำ มีลักษณะเห็นไหมคะมีขาด้วยมีแขน เอ๊ะตรงนี้ เห็นไหมคะสีดำน่าจะเป็นเหมือนหนวดใช่ไหมคะนี่ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าการสังเกตลักษณะรูปร่างนะคะเห็นไหมคะมีขามีสีต่างๆแต่เอ๊ะ เดี๋ยวยังไม่จบค่ะคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกการสังเกตอีกค่ะพร้อมไหมคะตามคุณครูไปเลยค่ะ เด็กๆมาสังเกตตัวต่อ2ชิ้นนี้นะคะว่ามีสิ่งไหนที่เหมือนกันและแตกต่างกันเด็กๆดูดีๆนะ อะไรคะ รูปร่างลักษณะก็คือมี เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเหมือนกันเลยใช่ไหมถูกต้องค่ะแล้วก็มีสี ที่เหมือนกันแล้วตรงไหนไม่เหมือนกันอีกอ๋อเด็กๆบอกว่าตัวต่ออันนี้มีรูตรงกลางแต่ตรงนี้ไม่มีเห็นไหมคะถ้าคุณครูเพิ่มมาอีกหนึ่งเห็นไหมคะเด็กๆคิดว่า อันไหนควรจะคู่กันจะเหมือนกันคะ เด็กๆบอกว่า สองอันนี้เก่งมากค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือ สองสิ่งนี้คือเหมือนกันแต่อันนี้ต่างกันเพราะว่ามีรูตรงกลางเก่งมากค่ะเด็กๆมีอีกค่ะมีอีกค่ะ เป็นตัวต่อเหมือนเดิม ตัวต่อตรงนี้มีสี เขียวอันนี้มี สีส้มลักษณะเป็นยังไงคะ เหมือนกันเลยแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ สีนั่นเองถ้าคุณครูนำเข้ามาอีกหนึ่งอัน เอ๊ะ อันนี้เหมือนอันไหนคะเหมือนอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เหมือนอันนี้เราก็จับคู่กันเห็นไหมคะ ตัวนี้เหมือนกันทั้งสีและลักษณะแต่อันนี้เหมือนลักษณะแต่สีต่างกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณครู จะพาเด็กๆไปฝึกสังเกตในใบงานอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ที่คุณครูได้แจกไปให้เด็กๆนะคะหยิบขึ้นมาเลยแล้วเตรียมสีมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ที่เด็กๆมีนะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นเลยเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ ด้านบนนี้นะคะชออือชื่อไม่เอกชื่อเขียนชื่อของเด็กๆด้วยนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเห็นไหมคะให้เด็กๆระบายสี ภาพที่เหมือน กับภาพทางด้านซ้ายนี่ค่ะด้านซ้ายคือฝั่งนี้นะ ซ้ายมือของเด็กๆเลยเห็นไหมคะมีรูปอยู่1 2 3 4ทีนี้เขาก็จะให้เด็กๆมาตามหาคู่ค่ะคู่ของ พร้อมนะคะภาพแรกนะคะดูแถวแรกเลยเห็นไหมคะภาพแรกเป็นรูปเสื้อกันหนาวมีลวดลายด้วยเด็กๆมาหาซิว่าคู่ของเสื้อตัวนี้อยู่ไหนนะ ภาพที่หนึ่งใช่ไหม ภาพที่สองใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆบอกภาพที่สองเก่งมากค่ะเด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ระบายสีเลยค่ะนี่ เสื้อตัวนี้เป็นสีชมพูเด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคุณครูก็จะมาระบายเสื้อตัวนี้เป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะได้คู่หนึ่งคู่แล้วค่ะส่วนที่เหลือเราไม่ระบายนะ ต่อไปค่ะเด็กๆดูภาพที่สองนะคะ เห็นไหมคะภาพที่สองเป็นเสื้อแขนยาวเด็กๆดูสิคะว่าเสื้อตัวนี้ คู่ของเขาอยู่ตรงไหนเอ่ยภาพนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดูดีๆนะคะสังเกตนะคะภาพนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ ภาพนี้ล่ะใช่ไหมคะไม่ใช่ภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆบอกว่าใช่ถูกต้องค่ะเห็นไหมคะสังเกตตรงคอ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีลวดลาย เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะเด็กๆก็ระบายสีเลย นี่ระบายเลยและอย่าลืมมาระบาย ตรงนี้ด้วย ต่อไปค่ะ <coughs> ภาพที่3เห็นไหมคะ เรามาจับคู่สิไล่ไปทีละภาพเลย ปุ๊บ อ้าวเด็กๆบอกว่าไม่ต้องไล่เลยเพราะว่ามีกระเป๋าอยู่ตัวเดียวใช่ไหมคะที่เหลือไม่มีเลยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเราก็มาระบายสีเลย แล้วก็อย่าลืม ระบายตัวนี้ด้วย ต่อไปภาพสุดท้ายค่ะสังเกตนะภาพนี้ใช่ไหมเหมือนไหมคะไม่เหมือนภาพที่สองล่ะไม่เหมือนภาพที่สาม เหมือนกันเลยเห็นไหมคะภาพที่สี่ก็ไม่เหมือนก็คือภาพที่สามเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะลักษณะมีคอไม่มีลวดลายไม่มีกระเป๋าเห็นไหมคะเราก็ระบายเลย นะคะเด็กๆ การสังเกตความเหมือนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆทุกคน สังเกตได้ทุกคนเลยเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆระบายสีให้สวยงามทำให้สวยกว่าของคุณครูเลยนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูดูใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแก่นลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย